สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษของ Microsoft Word ของเรานะครับให้เป็นขนาด A4 แบบเป๊ะๆเลยนะครับ เผื่อบางคนนะครับไม่ได้ปรับค่าเป็นหน้ากระดาษของ A4 นะครับผลงานของเรานะครับก็อาจจะไม่ถูกต้องตามที่เราได้คิดไว้นะครับ สำหรับวิธีการปรับหน้ากระดาษเป็น A4 นะครับทำยังไงนะครับให้ทำตามนี้เลย ให้เข้าไปที่ Layout นะครับ Layout ตัวนี้เนาะ จากนั้นนะครับมันจะมีไซส์ตัวนี้ให้เลือกนะครับให้กดไปที่ไซส์เลย แน่ตัวนี้ผมเป็นขนาด A5 นะครับ ถ้าผมเกิดไปเผลอทำงานในหน้ากระดาษ A5 นะครับ ผลงานที่ได้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ปรับหน้ากระดาษให้เป็น A4 ให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มั่นใจนะครับ มันก็จะมีวิธีการตั้งค่าโดยที่เมื่อเราเปิด Microsoft Word ของคอมพิวเตอร์ของเราทุกครั้งเนี่ย มันจะเป็นหน้า A4 ทุกครั้งเลยนะครับ ให้ปรับตามนี้นะครับ เข้าไปที่ไซส์ จากนั้นกดไปที่ More Paper Size นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับให้ปรับเป็น A4 ให้เรียบร้อยนะครับ A4 ตรงนี้เนาะ หรือว่าเลือกตรงนี้เป็น 8.27 นิ้ว และความสูงนะครับเป็น 11.69 นิ้วนะครับ 8.27 นิ้ว และความสูงเป็น 11.69 นิ้วนะครับ หรือถ้าค่าของคอมพิวเตอร์เพื่อนๆเป็นเซนติเมตรนะครับ ความกว้างของกระดาษ A4 นะครับ ให้เพื่อนๆปรับค่าเป็น 21 เซนติเมตรนะครับ 21 เซนติเมตรเนาะ และความสูงนะครับ ความสูงเป็น 29.7 เซนติเมตรนะครับ ขนาดที่เพื่อนๆได้ก็จะเป็น A4 เนาะ จากนั้นนะครับให้เราเซตค่าหน้ากระดาษของ A4 นะครับเป็นหน้ากระดาษหลักของ Microsoft Word ของเราเลยนะครับ เมื่อเราเปิด Microsoft Word มาทุกครั้ง มันก็จะกลายเป็นกระดาษ A4 นะครับ ให้มากดตัวนี้เลย Set as default ตรงนี้นะครับ จากนั้นกด yes โอเค เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเราเปิด Microsoft Word มาเมื่อไหร่นะครับ หน้ากระดาษของ Microsoft Word ของเราก็จะกลายเป็น A4 โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ